เรากินร้านอะไรนะป่านพวกพวกให้ดู
BubbaGump
BubbaGump คุณไหมคุณไหมคุณไหมนี่แหละครับ
นี่ไงนี่ไงนี่ไง ForrestGump
นี่คุณไหมเอ๊ะนี่คือเอ้นี่มัน Forrest นี่อ่า BubbaGump เนี่ยและเมนูก็คือเป็นเมนูแบบกุ้งนะครับ
เนี่ย
กุ้งกุ้งกุ้งบางบางเมนูเนี่ยก็มีชื่อแบบอย่างเช่น
ใช่สไตล์อาหารใต้อะไรเงี้ยเออลุยเซียนาอะไรเงี้ยเออเนี่ยอันนี้
อาหารลุยเซียนาใช่ไหม
Cajun
อาหาร Cajun อะไรเงี้ยฮะแล้วก็ที่สำคัญมีอันนี้ขายด้วย
อืม
นี่
มีของที่ระลึก
หมวก ที่ Forrest Gump ใส่
มี มีเสื้อมีหมวก
ตอนจับกุ้งอะฮะอ่ามีเสื้อมีหมวกแต่หมวกเนี่ยคนจะจำได้เนาะซึ่งเราจะซื้อกลับด้วย
ใส่ตอนวิ่งใช่ปะ ใส่ตอนวิ่งเนี่ย
ใส่ตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ยใส่ตอนนี้เลยตอนตอนวิ่งเลย นี่นะครับอ่า มาถ้ามา Universal ก็แวะมาได้ อาหารอร่อยไหมเดี๋ยวไปลองชิมกันเนาะว่าอร่อยหรือเปล่า
ขนมด้วยนี่เด็ก
มีขนมด้วย นี่บรรยากาศร้าน นี่เราเข้ามาในร้านเลยเนาะนี่อยู่ในร้านอะไรอ่ะ
ๆอ่า อ่าร้าน BubbaGump BubbaGump Shrimp มันเป็นร้านที่มาจากเรื่อง Forrest Gump คือในเรื่องอ่ะ Forrest อ่ะมีเพื่อนชื่อ Bubba ไงแล้วเขาเหมือนเป็นคนดำอ่ะแล้วก็เหมือนเหมือนคุยกันว่าอยากอยาก
ถ้าถ้าเลิกสงครามแล้ว
ทำธุรกิจ เออ
เลิกจากสงครามเวียดนามที่ตัวเองไปรบแล้วอยากทำธุรกิจตกเรือตกกุ้งด้วยกันอ่า
เอออะไรนี่แหละ
เออ
แต่คนดำอ่ะตาย
เออ ในสงคราม
เออบับบ้าเนี่ยตาย Forrest ก็เลยมาสานฝัน
เออ
เพื่อน
ทำเรือตกกุ้งเออแล้วก็มีเรือตกกุ้งชื่อบ้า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 
เออ อะไรนี่แหละจำไม่ได้
บ้าบ้ากัม
ต้องไปดูใหม่อีกรอบหนึ่งเพราะว่านานแล้วหมวกเนี่ยคือในเรื่องที่ Forrest ใส่วิ่งเออเนี่ยก็เลยซื้อมา
อ่าแต่หมวกเนี่ยหมวกนี่คืออยู่ในเรื่องเลย ฟอเรสใส่วิ่งด้วย ใช่แล้วก็เนี่ย
มา แล้วก็เมนูก็จะเป็นกุ้งก็จะเป็นอาหารใต้แบบอาหารแบบ
เป็นกุ้ง
เพราะในเรื่องของ Forrest มันจะเป็นแบบแถวแถวใต้อะไรเงี้ยเอ้ยจะมีนี่อลาบามาอะไรเงี้ยเนี่ยใต้อลาบามา
ลุยเซียนาเออ อาราบามา
อันนี้ก็จะมีในเมนูก็จะมีเนี่ยอันเนี้ย Cajun Cajun spice ก็มาเป็นมาการิต้า
นี่ดูกุ้งถือกุ้งเลย
ต่างๆนานา
นี่ ถือว่าแล้วหมวกสีแดงนี่ซื้อได้โชคดีมากเลยที่ซื้อได้
เหลืออันสุดท้ายพอดีเป็นอันตัวโชว์เขาก็บอกมีตำหนินิดหน่อยก็เลยเอ้ยเอาเอาเพราะว่ามันไม่มีแล้ว
เดี๋ยวเรามาลองชิมว่าอร่อยไหมเยี่ยมเลย